สวัสดีครับ ตื่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าใครเห็นผมใน IG เนาะซึ่งในวันนี้ผมเองก็เดี๋ยวจะไป fishing นะครับ ที่ทะเลสาบ Velencei Lake นะครับผม ซึ่งก็เป็นที่เดิมที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวก็อาบน้ำแต่งตัวก่อน เดี๋ยวเจอกัน ครับผมตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือแค่ทาครีมแล้วก็แปรงฟันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปแต่งตัวนะครับ แล้วก็ไปเช็คอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะใช้ไปนำไปตกปลาด้วย ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากๆเลย ก็อาจจะไปไม่อาจจะครับแน่นอนผมเอาหนังสือจะเตรียมหนังสือเตรียมอะไรไปอ่านดีกว่าครับ แล้วก็ตอนนี้แปรงฟันต่อครับ ผลิตภัณฑ์ประทินผิวของผมนะครับมีไม่กี่อย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซรั่มคอลลาเจนนะครับ ซึ่งเป็นคอลลาเจนนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ Vito Active Plus นะครับ เป็นแบรนด์จากอิตาลีครับ ที่เมืองไทยน่าจะยังไม่มีขายนะ ก็มีหลากหลายแบบครับ แต่ผมใช้อย่างอื่นไม่ได้ <laughs> ใช้ได้แค่คอลลาเจนนะครับ ก็อันนี้อันดับแรก สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นเซรั่มเหมือนกันนะครับ แต่เพิ่มมอยเจอไรเซอร์ให้ผิวนะครับ ความชุ่มชื้นให้ผิวนะครับ เป็นยี่ห้อท้องถิ่นที่ฮังการีนี่แหละครับน่าจะไม่เห็นโชว์แบรนด์โชว์แบรนด์ สุดท้ายนะครับ อันนี้มีขายที่เมืองไทยแน่นอนผมว่ายี่ห้อวิชชี่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น sunscreen นะครับ เป็นแบบ water base นะครับ ผมเป็นคนผิวแพ้ง่ายครับ ใช้อะไรที่มันเป็นแบบวิตามินซีหรือแอลกอฮอล์เยอะๆไม่ได้ก็เลย ก็ต้องเป็นยี่ห้อพวกนี้แทนนะครับ เขาเรียกว่าโอบ อย่าเรียกว่าทา เรียกว่าโอบ ทากันแดดไม่ผิวไหม้ครับ หลายๆคนที่เข้าใจว่าทากันแดดแล้วผิวจะไม่ดำ มันก็ดำเหมือนเดิมครับ แต่แค่แบบผิวเราจะไม่ไหม้แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวัคซีน Johnson Johnson ครับ <laughs> เป็นแป้งทาหน้าผมเองนะ ผมชอบแป้งเด็กมาก เพราะผมรู้สึกว่า ทาแล้วมัน หน้ามันหอมดี แล้วก็ หน้านุ่มดี เทคนิคแล้วแต่ใครจะได้นะ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ เหมือนสาวพม่าครับ ปุ๊บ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  แล้วก็ then on the neck a bit that is จากนั้นก็จะเป็น body lotion นะครับ แล้วก็ body sunscreen นะครับ ก็ยี่ห้อท้องถิ่นเหมือนกันครับ คิดว่านะ อันนี้เป็น water resistant นะครับ กันน้ำได้ด้วยนะครับ ลงเล่นน้ำได้ ซึ่งผมไม่เคยลงเล่นน้ำเลย ครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเวฟป๊อปคอร์นเพื่อจะใช้เป็นเหยื่อในการตกปลานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็โชว์ว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ และนี่ก็คือป๊อปคอร์นของเรานะครับ ที่เราจะไป เข้าไมโครเวฟแล้วก็ใช้เป็นเหยื่อในการ ตกปลานั่นเองครับผม ก็จะใช้เวลาอบอยู่ประมาณ 2-3 นาทีครับ นี่คือลักษณะภายในบ้านนะครับ ก็อาจจะดูรกหน่อย ข้างบนก็มีแต่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งเป็นคนไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์แต่ก็มีไว้ครับเผื่อแบบแขกไปไทยมานะครับ จะได้แบบต้อนรับขับสู้ได้นะครับ ตอนนี้ป๊อปคอร์นเราเรียบร้อยแล้วครับ ready แล้วก็จะใส่ในถุงนั้น และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็จะมี iPad หูฟัง แล้วก็ ที่รองไว้ นอน แล้วก็ไว้คลุมตัวหรือรองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หมอนใบเล็กๆครับ ไว้รองตอนนอนอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็จะมีแว่นตา มีสายชาร์จ มี power bank มีนาฬิกา แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เผื่อเหตุฉุกเฉินนะครับ วิงเวียนศีรษะ แล้วก็อันนี้เอาไว้เช็ด แว่นตานะครับ แล้วก็หนังสือนิยายครับ ปรัมปรา แล้วก็ร่มครับเผื่อ any case ส่วนอันนี้นะครับเป็นเอาไว้ไปให้พ่อนะครับ เพราะว่า ผมมีหมวก อยู่ในรถอยู่ อันนี้ส่วนเป็นกระเป๋าเอกสารผมครับพกติดตัวไว้นะครับและกระเป๋าผ้าแค่นั้นเองครับสำหรับวันนี้คืออุปกรณ์ของผม อุปกรณ์พร้อมแล้วครับอยู่ในรถ put together แล้วก็อุปกรณ์ตกปลานะครับของคุณพ่อก็เสร็จเรียบร้อยครับ So I'm gonna drive.
Huh?
I'm going to drive. You?
You have a cigarette or not?
Ah.
And we have to close the door.
Tessék. ครับวันนี้ผม ก็
Give me the key to close the door, please.
ครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะวันนี้ผมจะเป็นสาริถีนะครับ แล้วก็อันนี้คือหมวกของผมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ ตอนนี้คงยังไม่ใส่ นะครับ ก็เดี๋ยวไงเจอกันที่ lake เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราแวะซื้อขนมปังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพอดีเราเอาพวกสลามีพวก ของทานเล็กๆน้อยๆนะครับ ไว้ทานตอนกลางวันเรานะครับ แล้วก็ bread ที่บ้านก็เริ่มหมดแล้วครับ ก็เลยแวะซื้อนิดหนึ่งครับ แล้วก็ซื้อน้ำผลไม้ด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันที่Balaton Lake เลยครับ ซึ่งวันนี้ผมเป็นคนขับ ผมอาจจะไม่สามารถถ่ายบรรยากาศรอบๆได้นะครับ ซึ่งคุณพ่อผมเองเขาก็ เขาไม่ชอบยุ่งโทรศัพท์แล้วครับ ไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยอะไร จะเห็นได้ว่าในคลิปในต่างๆ เขาไม่ค่อยอยู่ในเฟรมของผมเท่าไหร่นานๆทีครับ นี่คือนิสัยส่วนตัวของฝรั่งเลย จะไม่ชอบโซเชียลเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนที่มีอายุแก่ๆหน่อยนะ ครับผมเรื่องตลกก็คือเราเปลี่ยนใจกระทันหันครับ เราจะเปลี่ยนเป็นนั่งเรือแล้วก็ตกปลาเอานะครับ ก็คือจอดเรือกลางแม่น้ำแล้วก็ ตกปลาแทนนะครับ ซึ่ง ก็ เป็นการ change plan แบบ urgent มากครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงท่าเรือที่เราจอดเรือไว้นะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมของ ขนของไปลงเรือนะครับ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากัน Equipment from ตอนนี้เราก็จอดเรือเรียบร้อยครับกำลังขนของลงนะครับ แต่เราจะไป fishing ตรงโน้นนะครับ สงสัยจุดนี้นะครับ น่าจะเป็นจุด camping เพราะว่ามี รอยที่คนมา camping อยู่นะครับ สามารถขับรถเข้ามาได้นะครับ แต่พวกเราขี่เรือดีกว่า <laughs> เร็วกว่านะครับ อันนี้แม่น้ำดานูบนะครับ ครับตรงนี้ก็คือจุดที่ผมจะปิกนิก ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดที่คุณพ่อเขาจะ fishing นะครับ ข้างบนก็ จะเห็น เครื่องบินบินผ่าน มีปัญหากับร่มก็ไม่ต้องเอามันละ ถ้าร้อนก็ค่อยเข้ามาในร่มเอาแล้วกัน อันนี้เป็นหนังสือที่ผมจะอ่านก็คือ Morgan Rhodes Falling Kingdoms นะครับ Choose Your Side ครับผมตอนนี้เราก็ล่องเรือมาไกลจากจุดแรกนิดนึงครับเพราะว่า ตอนนี้น้ำมันเริ่มลดนะครับแล้วก็เรือของเรามันติดกับพื้นดินเราก็ต้อง ขับเรือลงมาทางใต้อีกนิดนึงครับตรงนี้ก็มาจอดอยู่ตรง ไหนก็ไม่รู้ <laughs> อยู่ที่เมืองแอร์จิครับผมซึ่งก็ข้างหลังผมนะครับที่เป็นบ้านสมัยคอมมิวนิสต์นะครับเป็นบ้านเหมือนบ้านตากอากาศของพวกผู้นำทางทหารนะครับตอนนี้ก็ ใครก็ <laughs> ร้างไปแล้วใครก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวรอบๆครับก็อย่างที่ผมบอกไปเรามาแวะพักนะครับเดี๋ยวสักพักก็ อาจจะเดินทางกลับบ้านนะครับซึ่งในวันนี้ก็ เราล้มเหลวนะครับไม่ได้ปลาสักตัวนะครับ นะครับก็คือบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นคนมานอนอาบแดดแล้วก็ ตรงนี้เหมือนเป็น ท่าเรือนะครับที่แบบ ใครจะมาใช้ก็ได้นะครับเป็นท่าเรือแบบ คนท้องถิ่น นี้ เราเสร็จแล้วครับแล้วก็กำลังจะกลับบ้านครับ เดี๋ยวแวะซื้อของกันนิดนึงครับซื้อข้าวซื้ออะไรแบบนี้ครับ แวะ Tesco และจากนั้นเราก็จะกลับบ้านกัน เสร็จแล้วครับแวะซื้ออาหารจีนพวก ผัดแล้วก็พวกผัดเส้นอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวเลยซื้อดีกว่า จ้ะ ถึงบ้านแล้วครับนี่ครับอาหารที่ได้มา แล้วก็จะทานข้าวกันครับ ไม่รู้ผมจะกินกับอะไร ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปให้ดูว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับตอนเช้านะครับที่ plan กันไว้ ว่าจะไป ตกปลาที่ ทะเลสาบ Valencia Lake นะครับแต่ก็เปลี่ยน plan กระทันหันนะครับก็เลยไปที่ ล่องเรือแล้วก็ไปหาที่ตกปลาแทนนะครับซึ่งเราก็ ไม่ได้ปลาเลยครับวันนี้ด้วยน้ำมันไหลเชี่ยวมากเกินไปนะครับมันก็เลยทำให้ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนั่นเองครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับพวกผมก็เดินทางไปอีกนิดหน่อยครับเพื่อไปหาที่แบบว่า ร่มมากกว่านั้นหมายถึงว่าพื้นที่เยอะกว่านั้นที่เราสามารถ นอนเอกเขนกได้ครับก็คือเหมือนอารมณ์ปิกนิกนั่นเองเราก็นอนพักผ่อนก็คือหลับกลางวันนั่นเองครับถึงราวๆสักประมาณ 5 โมงเย็นครับเราก็เดินทางกลับมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อของนะครับตามที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราเห็นนะครับก็เป็นแบบนั้นนะครับและนี่ก็คือ กิจกรรมของผมในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ปลานะครับ แต่เราก็ plan ครั้งหน้าว่าเราจะไปทำอีกแล้วหวังว่าคงจะได้ปลาสักตัวนะครับ จริงๆผมก็ภาวนานะครับว่าขอให้ปลาไม่กินเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ สงสารมันนะครับ โอเค ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง YouTube นะครับ ช่อง Wisz Weasley ของผมด้วยนะครับ ซึ่งเป็น YouTube หน้าใหม่ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน